พี่ เก้าอี้พวกนี้นะ ตอนผมเข้าม.1 ใหม่ๆอ่ะ ผมโคตรชอบเล่นดีดเหรียญนะพี่ ตอนนั้นนะ โคตรเก่งอะพี่ ถ้ากินตังนะ โอ้ ได้หลายพันนะพี่
เวอร์ละ
จริงๆ พี่เคยเล่นหรือเปล่าเหอะ
ไม่เคยเล่นหรอก
พี่รู้จักไอ้โน้ตด้วยพี่ ไอ้โน้ต3/4อ่ะ ไอ้ที่มันเป่ารถกระดาษเก่งๆอ่ะ ผมอ่ะ เป็นคนพับให้เองอ่ะพี่ ไม่มีใครสู้มันได้พี่ แต่พอมันดังอ่ะพี่ แม่งเริ่มหยิ่ง ผมละหมั่นไส้มันตรงนี้แหละ ผมเลยไปพับให้คนอื่นพี่ ใครอยากได้เจ๋งๆนะ ก็มาให้ผมพับอันละ10 บาท20 บาท โอ้พี่ ตอนนั้นนะรวยโคตรๆอ่ะ แต่ไปไปมาๆสุรชัยอ่ะแม่งจับได้ว่ากินตังกันพี่ โอ้โหโดนตีกันเรียบเลยอ่ะ ไอ้เราก็เดินเยอะสุดเลย เป็นคนพับกระดาษให้พวกมัน หลังจากนั้นนะ ก็ไม่มีใครเล่นอีกเลยพี่ ตลกดีปะ
ออกมาก่อน
นายแบบพี่
ไม่เอาจะเอาแต่วิว
เออ แล้วตอนเด็กๆอ่ะ พี่เล่นอะไรมั่ง
ไม่อะ
ตีแบด
ไม่อะ
เตะบอล